เกมพักกันอีกแล้วนะเย่ชมเลย วันนี้มารีวิวมอด ชุดเกราะนั่นเอง โอเคไปดูกันดีกว่า นะ ปั๊บ ปุ๊บปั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 ๊บ นี่ อย่างแรกนะคะคือชุดเกราะ diamond นี่
ไอรอน
diamond นะคะ emerald พูดผิดโอ้ยนะคะวิธีค่ะก็จะมีอย่างนี้นะคะมันใช่ร้านเนี่ยพอจะมีเฉย ที ชุดเกราะต่อไปนะคะเป็นชุดเกราะผิดหรือเปล่าไม่ใช่ lapis นะคะเป็นชุดเกราะ lapis วิธีครับก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ลาพีช
lapis
มันก็ชุดเกราะธรรมดา
ชุดเกราะ อะไรพูดชื่อไม่ออก
ชุดเกราะ
เนี่ยชุดเกราะ อะไร ไม่รู้สิ ชุดเกราะเป็นชุด obsidian เอง ไปเป็นชุดเกราะ
สโต
เอโซนตูน ต่อไปเป็นชุดเกราะ มังกรเพราะมันเป็นรูปตามังกรนี่นะ ต่อไปอันนี้นะคะที่ อันนี้นะคะคือสองอันนี้นะคะที่เนี่ยอันเนี้ยกับอันนี้นะคะ มันไม่มีวิธีคราฟนะดูเลยไม่มีคราฟดี ไม่มีวิธีคราฟ
ก็มีวิธีค่ะ
คืออย่างนี้นะคะไม่มีวิธีคราฟ
เอาออก
โอเคเราจะมาชุดเกราะนะคะ เลยนะ
จะเอาออกมาทำไม
ออกมาละ
ไม่รู้
เอ้ยแล้วก็เสกเฉยเตยเตย โอเคเราจะมาลองชุดเกราะกันนั่นเองนะคะ โอ้โหอันนี้คืออะไรนี่คือของที่เรา มาจัดเรียงไว้อย่างนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราขอตัดคลิปไปตอน ลองชุดเกราะกันดีกว่าเย่ โอเคค่ะมารอกันเลยนะคะนี่ไม่ใช่เกราะเอเมอรัลกันก่อน โอเคใส่กัน ใส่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 นี่เป็นเด็กมา
ที่เขียว
อย่างนี้นะคะอุ้ยอ๋อชุดเกราะเราจะมี speed ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอาหารจะหมดนี่แหละเดี๋ยวไปไม่มีหัวใจดีกว่า นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้เอามาดูตรงนี้โนโน แอด โอเคถอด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 พอพอพอ
มาเร็วมาก
ใจเย็นๆนะพอเอ๊ะมันจะไม่ลดค่ะวันนี้0-0นะครับ ถอดออกมาโอเค
ที่กลพีช
ชุดเกราะต่อไปเป็นชุดเกราะ lapis นั่นเองนะ โอเคชุดเกราะ lapis คือดำน้ำค่ะ ดำน้ำไม่มีน้ำอ่ะเดี๋ยวเราขอเสกน้ำมาดีกว่า น้ำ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 ทุกวันเกิดโปรแฮะ ร้องผิด ลาวา ไม่เอาลาวาฉันจะตายก่อน เอาน้ำเลยนี่นะคะไม่ได้ลง texture pack นะก็เลยจะไม่ ดูนะคะเราจะกระโดดเรียนเพื่ออะไรวะเนี่ย เรากระโดดริน ทำไมเนี่ย
แค่นี้ก็พอแล้ว
โอเคโอเคนี่ก็พอแล้ว ค่ะโอเคค่ะ เรื่อง พอกันจะมันไม่มีหัวใจจะไม่ก็ได้ โอเคไปดูกันดีกว่า นี่นะคะฟองอากาศจะไม่ลดค่ะ เพราะฉะนั้นเราแบบมีหัวใจอะไรที่สุดได้รู้ เดี๋ยวนะพี่จะมาทำอะไรเนี่ยพี่งง
สาวชุดเกาะ
อ๋อ reset อาหาร อ้าวอาหารดอกไม้ไปแล้ว ต่อไปนะคะจะมารีวิวชุดต่อไปกัน ต่อไปนะคะเป็น ปั๊บ ไม่ดูไม่ถูกต้องดูอย่างนี้โอเคชุดเกราะราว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 า ชุด แอะ หมวกอยู่ตรงไหน นาวาเซนอ๋อหมดหน้ามองเห็นในตอนกลางคืนนะ
บอกดิ
บ้าซอมบี้เกินไม่เอาไม่ no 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 no
เอาก็ เป็นแบบไม่มีใจดิ
ไม่เอาให้เขาไปเอาดูเอาเอง ให้ไปดูกันเองนะคะว่าเป็นยังไงโอเค ไม่ใช่หรอกคือหัวหน้าเป็นยังไงนั่นแหละไม่รู้เหมือนกันอะให้ไปดูกันเองก็เลย โอเคไปดูชุดเกราะต่อไปกันชุดเกราะ เราจะลองถอดรองเท้าไม่ได้ ไปคะ ยาเครื่องเหือกติดออกเลยตอนนี้เนี่ย
นานา
อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะระหว่างรอ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะ ไม่ก็รังใจในคลิปว่าเข้าได้อีก เดี๋ยวเราขอไปหาวิธีเข้าให้ได้กันครับโอเคค่ะต่อกันโอ้ยมาต่อกันเลย เย่ โอเคค่ะไปชุดเกราะต่อไปกันเลย ชุดเกราะต่อไปเป็นชุดเกราะอะไรเนี่ย diamond นะคะธรรมดา ชุด diamond นี่เหมือนนะเป็นอะไรนี่แหละ ก็ไม่ทราบอะเป็นชุดอะไรนะคะ โอเคไปลองชุดต่อไปก็เลย อยากค้างสิอีกสิ เดี๋ยวเรากันอีกแล้วอ่ะ
เรียว ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถึงจะพลาดไปหน่อยแต่ก็วาดออกมาได้น่ากินมากเลยดูสิหน่อไม้ก็ดูสดดีข้าวก็เป็นเงาวับเลยเงาวับ อ๋อเรียวคืนนี้ทำข้าวอบหน่อไม้เถอะพอเห็นรูปแล้วอยากกินขึ้นมาเลย คือ ขอไปเอากระเป๋าก่อนนะ อาจารย์คะ
จ้ามาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวคือ
ชีนะ
จะทำอะไรเหรอมามิโนะ
นั่นเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ถูกลักพาตัวไปเหรอ ไม่ใช่นะ มันจะดีเหรอที่เอามาเยอะซะขนาดนี้ อาจารย์บอกว่าให้เอามาได้เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ววัตถุดิบเองก็คงมีความสุขถ้าเรียวเอาไปทำอาหารไม่หรอก
เอาชุดเกราะเลยนะคะ จะให้ค่อยถอดนะคะอย่ามันแหลก
อะ หน่อไม้
แล้วสตอมหนูว่าตีแล้วจะไม่ตายนะคะ โหต้อง7,000เนี่ยกว่าจะพังแน่
ขอบคุณมากเลยนะ
ไหน
ชินะจัง
ชุดเกราะอะไรนะ
ในชุดเกราะเรสโตนะคะพอตีแล้วเลือดขึ้นตลอดรีเซ็ตนะคะ
บังเอิญจังเลยอยู่ข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ตลอดเลย ฉันเดินมาด้วยกันตั้งแต่ตอนอยู่โรงเรียนกวดวิชาแล้ว ในความคิดของฉันน่ะ ขอโทษนะ
ถอดค่ะ
วันนี้ฉันไม่สติสตังเลย ไม่เป็นไรชินะ
ชุดเดี๋ยวชุดนี้มันเก็บไว้ที่หลังเผื่อมันพิเศษนะคะ ชุดนี้กันเลยมีอะไรพิเศษไหมอ๋อมองเห็นในตอนกลางคืนนะคะเหมือนว่าแสงสว่าง
แต่ว่าชินะ วัตถุดิบของเรา มันมาไม่ได้
แดดนั้นเหมือนมองเห็นตอนไหนไม่รู้
เอ๊ะยังไม่รู้เหรอมามิโนะเรียกให้ฉัน
นะคะ โอเคไปดูชุดต่อไปกันเลย
แล้วอยากให้กำลังใจมาจิโกะ
ชุด ตามังกรนะคะเราจะเก็บไว้ทีหลังเพราะว่ามันมีพิเศษค่ะจะไม่บอกนะคะเป็นอะไร
เรื่องนั้นน่ะพูดไม่ได้นะ
จริงฉันก็ไม่ยังไม่ลองแล้ว
เอ๊ะทำไมอะ
อันนี้เป็นชุดอะไรอ่ะ
ไหนบอกว่าจะให้กำลังใจมาจิโกะมากมากเราแบบนี้ต้องทำให้เนียนๆเข้าไว้คิริน
อันนี้ก็มองเห็นในตอนกลางคืนหรือว่าเพราะมันไม่มีวิธีคราฟนะคะ มาดูชุด
ข้าวอบหน่อไม้ภายในวันนี้ชินะจะถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไป
ไดมอนด์กันเถอะตึนตึนตึน
ก็ถูกหมายหัวอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลย
ขอ
ไม่ต้องสงสัย
ตัดคลิปได้ไหมคะดูกันได้โห
ล้าง หน่อไม้กันก่อนนะล้างทิ้งเหรอ
ทั้งรีเซ็ตเลือดโอ้โห แต่มันน่าจะ ดำน้ำแล้ว
หน่อไม้ที่เก็บมาทิ้งไว้สักพัก
อันนี้ไม่ลดนะคะเหมือนกับ
วัตถุดิบอยู่ก็จะมีรสขม
ชุดลาปิส
จึงต้องจัดเตรียมวัตถุดิบก่อนโดยรำข้าวลงไป
ใช่ปะ
แล้วต้มประมาณ1 ชั่วโมง
เราก็จะลดนะคะโอเคนี่ดีมากเลยนะคะเย่เย่เย่
ขมจังเลยหน่อไม้นะถ้างอกยาวเกินไปก็ใช้ไม่ได้ ง่ายแข็งจังเลยอ่ะคิรินจะเอาของใส่ปากทุกอย่างไม่ได้แล้วนะ
โห
ก็แต่ก็แต่
วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อน
ในนิทานที่ฉันเคยอ่านหน่อไม้ยังลอย
กับหมดชุดเกราะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะเย
บางทางเป็นเรื่องเกิดขึ้น ก็เลยดูน่ากินเป็นธรรมดาอยู่แล้วล่ะ
้
นิทานเหรอบางคนก็หลงไหลไปกับมันจริงๆนะ
เดี๋ยวจะลองหาลิงก์มาลงใต้นี้นะคะใครรู้ว่า copy ลิงก์ยังไงก็
บางคนก็หลงไหลอาหารที่เห็นในการ์ตูนหรือว่าในละครใช่ไหมล่ะ
อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ
เช่นเนื้อมังงะหรือแพนเค้กชิ้นโตๆหรือไม่ก็ข้าวปั้นลูกบอลใช่แล้ว
เย้ บ๊ายบายค่ะ พี่เซนเดอร์ชา